คนที่จะพูดได้ดีกว่าผม วิทยากรท่านต่อไปนักปราศัยท่านต่อไป ขอเสียงปรบมือต้อนรับป๋าลพชลบุรีครับ
สวัสดีครับ เสียงดังฟังชัด สวัสดีพี่น้องคนไทยรักชาติ รักความยุติธรรม และรักสถาบันทุกท่านครับผม สวัสดีพี่น้องสปปส สวัสดีพี่น้องกองทัพธรรมนะครับ และก็สวัสดีพี่น้องที่อยู่ทางบ้านนะครับผมที่ได้รับชมการถ่ายทอดอยู่ณขณะนี้นะครับ สวัสดีครับ อ้าวขอเสียงตบมือดังๆให้กับพี่น้องที่อยู่ทางบ้านที่รับชมเราอยู่ด้วยครับผม โอ้โหเสียงดังฟังชัดครับ ครับก็ดีใจนะครับที่ ได้มาพบกันอีกนะครับผม พ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักครับนะครับ ก็วิทยากรท่านก็พูด นะครับแล้วก็ย้ำนะฮะ เรื่องความถูกต้องนะครับ และสิ่งที่เกิดขึ้นอยู่ณขณะนี้ในประเทศไทยของเรานะครับ นะถามว่าทำไมพวกเราถึงต้องเสียสละเวลาเสียสละ ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับเพื่อมาต่อสู้นะครับ บางคนอาจจะถามเราว่ามาเพื่ออะไรไปทำอะไรทำแล้วมันได้อะไรนะครับแต่ผมอยากจะกราบเรียนพ่อแม่พี่น้องนะครับที่อยู่ทางบ้านว่านะครับถ้าเราไม่ออกสิครับ ถ้าเราไม่มานี่ครับถ้าเราไม่เสียสละเวลานะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างที่มารร้ายมันกำลังจะทำอยู่ณขณะนี้มันจะต้องสำเร็จแน่นอนใช่ไหมครับพ่อแม่พี่น้องครับ และสิ่งที่สำคัญที่สุดในณขณะนี้ ก็คือเรื่องสถาบันหลักของพี่น้องคนไทยทั้งประเทศครับพี่น้องครับ เรายอมไม่ได้ใช่ไหมครับพี่น้องครับ เราจะยอมให้พวกมันมาดูถูกดูหมิ่นดูแคลนมาจาบต้วงสถาบันอีกต่อไปไม่ได้แล้วครับ เราจะยอมให้มันนิรโทษกรรม เหมาเข่งมีหนึ่งหนึ่งสองไม่ได้เด็ดขาด เพราะอะไรครับพ่อแม่พี่น้อง เพราะว่าการที่คุณจาบจ้วงที่นู่นที่นี่ที่นั่นหลายๆที่ นะครับทุกคนทุกแห่งซึ่งมันไม่ได้เกี่ยวกับการเมืองเลยใช่ไหมครับ แล้วในเมื่อคุณทำแล้ว คุณกล้าทำคุณก็ต้องกล้ารับผิดชอบในสิ่งที่คุณทำครับผม คุณจะมาเรียกร้องอะไรกับนิรโทษกรรม ใช่ไหมครับพ่อแม่พี่น้อง พ่อแม่พี่น้องที่อยู่ทางบ้านที่เคารพรักครับ และพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ณสถานที่แห่งนี้ นะครับ ตอนนี้ มันไม่มีใครนะครับ ซึ่งเราก็ยังมองไม่เห็นนะครับว่าใครจะสามารถ ออกมาร่วมช่วย นะครับพวกเรานะครับ จากการกระทำของ คนกลุ่มหนึ่งนะครับที่เขากำลังจะรวมหัวกัน นะครับ เราทนกันไม่ได้นะครับและเราก็ยังมองไม่เห็นนะครับเพราะว่าในสภาณขณะนี้ นะครับฝ่ายค้าน ก็สนับสนุน ซึ่งเป็นสิ่งที่พวกเขาต้องการอยู่แล้วนะครับและตอนนี้นะครับผมก็อยากจะฝากนะฮะเสียงของผมณขณะนี้และพี่น้องที่ต่อสู้อยู่ขณะนี้ไปยังกับพรรคร่วมรัฐบาล นะครับ พรรคร่วมรัฐบาลนะครับ ที่ร่วมรัฐบาลอยู่ณขณะนี้ นะครับเรากราบวิงวอนและขอร้องท่านให้ท่านแสดงสปิริตให้กับพี่น้องคนไทยหัวใจรักชาติรักสถาบันนะครับรักชาติศาสนานะครับสามสถาบันหลักของเรานั้น ให้ได้เห็นแสดงพลังออกมาจุดยืนออกมาครับที่ชัดเจนว่าพวกท่านยังรักสถาบันอยู่ครับพ่อแม่พี่น้อง นะครับเพราะเหตุการณ์ที่มันผ่านมานะครับทั้งหลายแหล่นะครับ บางที ผมก็สื่อสารและคุยกับพี่น้อง ประชาชนนะครับที่อยู่ในวงสนทนากันนะครับส่วนมากเขาก็จะพูดว่าแล้วปล่อยพวกมันไว้ทำไม แล้วปล่อยพวกมันไว้ทำไม ก็นี่แหละครับ ก็เพราะว่าปล่อยไว้ไงครับมันถึงได้เหิมเกิมขนาดนี้ครับพ่อแม่พี่น้อง นะครับ ทำผิดครั้งหนึ่งก็แล้วครั้งสองก็แล้ว นะครับก็ยังไม่หยุดยังไม่หย่อนนะครับ ก็ ฝากไปถึงพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักที่อยู่ทางบ้านทุกท่านนะครับ จงช่วยกันนะครับ ร่วมมือร่วมใจกัน บอกต่อๆกันนะครับและร่วมกันแสดงกิจกรรมนะครับเพราะตอนนี้ทางคอปทของเราทางเวทีของเรานั้นได้ทำสติกเกอร์นะครับเพื่อที่จะติดรถยนต์และก็แจกสติกเกอร์นะครับจังหวัดใดที่พร้อม นะครับแสดงกิจกรรมในการปกป้องสถาบันและร่วมกันนะครับ นำความดีบอกต่อๆกันนำความดีไปทำต่อๆกันนะครับเราจะไปยืนแจกตามสี่แยกไฟแดงเจอไปตลาดเราก็พกไปเราก็แจกไปมีสติกเกอร์ไปติดตามหน้าร้านนะฮะตามกระจกรถนะครับ เราต้องร่วมด้วยช่วยกันแล้วครับพี่น้องคนไทยทั้งประเทศครับ สถาบันหลักของเรานะครับเราจะปล่อยให้ถูกย่ำยี อยู่แบบนี้ต่อไปไม่ได้อีกแล้ว ใช่ไหมครับพ่อแม่พี่น้อง เราต้องสามัคคีกัน นะครับคนไทยต้องจับมือและสามัคคีกันครับ ต้องช่วยกันปกป้องสถาบันหลักของเรา เกิดมาทั้งชีวิต นะครับก็มีครั้งนี้แหละครับ ที่พวกเรา ได้พบเจอกัน และก็ได้เห็นกันว่า นะครับ มันคือเรื่องจริงที่กำลังจะเกิดขึ้นใช่ไหมครับพ่อแม่พี่น้อง ตั้งแต่ที่มันขับรถฝางขบวนนะครับและล้อมขบวน ตั้งแต่เหตุการณ์วันนั้นมาผมจำขึ้นจิตใจเลยครับ จำขึ้นสมองเลย นะครับว่า นี่ประเทศไทยนะครับมันไม่สมควรที่จะมีเหตุการณ์แบบนั้นเกิดขึ้นใช่ไหมครับพ่อแม่พี่น้องครับ คนไทยเกิดมานะครับผมเกิดมาเราก็รู้อย่างเดียวว่านะครับเราต้องมีชาติศาสนาและสถาบันพระมหากษัตริย์ครับพี่น้องครับ นะครับแล้วยังตอนนี้ยิ่งตัวการใหญ่ของเขานะครับถือว่าเป็นเจ้าพ่อตัวเอเลย นะครับกำลังจะโดน มาตราหนึ่งหนึ่งสองนะครับในการตัดสินเร็วๆนี้นะครับพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักคิดว่า เขาจะไปไหมล่ะครับ ไปไหม ถ้าเคลียร์ได้เขาก็ไป คนระดับนี้ถ้าเคลียร์ไม่ได้เขาก็ไม่ไปใช่ไหม นี่แหละครับแต่ผม นะผมก็ทำนายตรงข้าม <laughs> พ่อแม่พี่น้องครับ ผมทำนายตรงข้าม ก่อนวันที่สิบแปดที่จะถึงนี้ นะครับ บังเอิญ คุณทักษิณ นะครับ มีต่อมความชั่วขยายขึ้นมากระทันหันครับเลยต้องเข้าห้องผ่าตัดกระทันหันครับพ่อแม่พี่น้องครับ ต่อมชั่วมันขยายหายใจไม่ออกไป ไปพบอัยการไม่ได้ครับพ่อแม่พี่น้อง นี่แหละครับผมกลัวมันจะเกิดอันนี้แหละ มีสิทธิ์เป็นไปได้ไหมเล่า อยู่ดีๆต่อมความชั่วมันขยายขึ้นมากระทันหัน เลยขอเลื่อนศาล <laughs> เลยขอเลื่อนนัดไปก่อน เออประเทศไทย นะครับ ทำไม นะครับ เจ้าหน้าที่ นักการเมือง ทั้งหลายแหล่จะต้องไปก้มหัว ให้กับนักการเมือง เลวๆหรือว่าชั่วๆบางคนครับพ่อแม่พี่น้อง ชั่วไหม อย่างนี้ถือว่าชั่ว นะครับ คนที่ทำไม่ดี นะครับ ต่อบ้านเมืองนะครับต่อสถาบัน ทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาทำอยู่กันณขณะนี้ นะครับพ่อแม่พี่น้องที่เคารพนะครับ ตั้งแต่เกิดมา เคยเห็นประเทศไทย ตกต่ำขนาดนี้ไหมครับ ผมกำลังคิดอยู่ว่ามันมีขบวนการอยู่ขบวนการหนึ่งที่มันกำลังมันกำลังหลอมรวมนะครับเพื่อทำให้ประเทศไทยนั้นดิ่งลงและตกต่ำลงอย่างที่สุด ไล่มาตั้งแต่เลยนี่แหละครับทำให้สถาบันเกิดการเสื่อมเสียเศรษฐกิจก็ตกต่ำ สิ่งที่มันรับปากว่าจะให้มันก็ไม่ให้ไอ้ที่มันบอกว่ามันไม่เอามันก็เอา ใช่ไหมครับพ่อแม่พี่น้อง อันไหนที่คนไทยทำเอง ปลูกเองทำเองมันก็จะถูกลง แต่สิ่งไหนที่มันเป็นของนายทุนของพวกมันมันก็ขยายเติบโตขึ้นขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆใช่ไหมครับพ่อแม่พี่น้อง อะไรที่เป็นชื่อเสียงของประเทศไทย นะครับกระบวนการยุติธรรมทุกสิ่งทุกอย่าง เขาทำให้ประเทศเรา อยู่ในภาพลบทั้งหมดณขณะนี้ นะครับเกิดมาห้าสิบสี่ปีเท่าที่รู้เรื่องการเมืองมาครั้งนี้แหละครับผมจะบอกให้ว่าเราไม่เคยมีนายกรัฐมนตรีที่แย่ขนาดนี้ครับพ่อแม่พี่น้อง มันแย่สุดๆเลยครับพ่อแม่พี่น้องครับ นายกเศรษฐาตอแหลที่สุดในประเทศไทยในบรรดานายกทั้งหมดครับพ่อแม่พี่น้อง มันแย่มากๆนะครับ จะด่าว่าเลวก็ยังไงอยู่ ถ้าเป็นนักโทษนี่ไอ้คนพวกนี้มันบอกให้มันอยู่ชั้นเลวเลยยำหมาเลย มันไม่มีชั้นให้พวกมันครับ โกหกคนไทยทั้งประเทศหาเสียงก็โกหกทุกสิ่งทุกอย่างใช่ไหมครับพ่อแม่พี่น้อง แล้วทำไมกกตมันยังให้ผ่านการเลือกตั้งมาได้ผมไม่เข้าใจเลยครับ มันโกหกตั้งแต่เริ่มหาเสียงเลยคนไทยทั้งประเทศ นะครับ คนละสองครอบครัวละสองหมื่นเป็นไงครับ มันพูดอยู่เป็นมันพูดแม่ผมฟังคลิปฟังอะไรแล้วที่มันพูดเนี่ย มันไม่อายตัวมันเองเลยเนาะอย่างน้อยๆมันก็น่าจะอายอะไรมั่งอะ หมา <laughs> ครอบครัวไหนที่มีรายได้ไม่ถึง สองหมื่น ผมจะเติมเต็มให้ครบ สองหมื่น ทุกเดือนทุกเดือนครับพ่อแม่พี่น้อง แล้วมันก็จะมีแมว <laughs> มันก็จะมีแมวเขามันก็เข้าใจทำนะไอ้ <laughs> ใช่ไหม มีไหมครับเดี๋ยวนี้มันพูดถึงนโยบายนี้ไหมเล่า ไม่มี ปิดสวิตช์สามปอปิดสวิตช์สว คนไทยมีกินมีใช้ทั้งประเทศค่ะ โอ้ย มึงเอ้ย <laughs> อย่างนี้เขาเรียกว่าตอแหลทั้งตะ โอ้ย ใช่ไหม มันเป็นเรื่องจริงนะครับ ตั้งแต่มีรัฐบาลมารัฐบาลเที่ยวนี้แหละครับเป็นรัฐบาลที่แย่ที่สุดในประเทศนะครับในศตวรรษของไทยเลย ไม่มีอะไรเลยที่เราจะได้มันสักอย่างเดียวเนี่ย มีแต่เรื่องเลวๆทั้งนั้นที่มันทำกันในณขณะนี้ใช่ไหมครับพ่อแม่พี่น้อง ฟังให้ดีนะครับ เจ้าหน้าที่ทั้งหลาย ฟังให้ดีนะครับนักการเมืองทั้งหลาย ที่อัดคลิปอัดวิดีโอที่ฟังอยู่ณขณะนี้ที่จ้องจะเอาผิดพวกแกนนำทั้งหลายแหละที่พูดพาดพิงเนี่ย ฟังให้ดีนะครับ เพราะพวกคุณทั้งนั้นแหละ ที่กบฏต่อคำสาบานปฏิญาณตนประเทศชาติถึงได้เป็นแบบนี้ยังไงล่ะวะเฮ้ย ก็เพราะพวกคุณไม่ทำตามคำสาบานปฏิญาณตน แล้วมึงจะมาเป็นให้อายหมาทำไมวะเฮ้ย จริงไหมครับพ่อแม่พี่น้อง ประเทศชาติล่มจมวิบัติเศรษฐกิจตกต่ำย่อยยับ ช่วยเหลือคนชั่วช่วยเหลือคนเลวก็เพราะว่าเรามีเจ้าหน้าที่ที่มันคอยช่วยเหลืออยู่ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเจ้าหน้าที่พวกนี้คือเลวสิ้นดี ใช่ไหม ตั้งแต่เริ่มมาแล้ว เข้ามาประเทศไทยนี่ป่วนหมดทุกอย่างเลยใช่ไหมครับ แล้วผมก็สงสัยกระทรวงยุติธรรมสงสัยกรมคุมประพฤตินักโทษมันขึ้นเวทีพูดการเมืองได้ด้วยหรือวะเฮ้ย สรุปแล้วมันพ้นโทษแล้วหรือว่ามันพักโทษอยู่ว่าเฮ้ยกระทรวงกรมคุมประพฤติ กระทรวงยุติธรรม ทวีสอดส่อง มึงไปส่องอะไรอยู่วะเฮ้ย นักโทษขึ้นเวทีพูดเรื่องการเมืองได้ ด่าว่าคนนู้นได้คนนี้ได้มายัดข้อหาให้เขา มึงนี่มันบาปมากเลยนะเนี่ย นรกนี่กินมึงไม่รู้จะกินยังไงแล้วนะเนี่ย มันเป็นคนที่บาปมากเลยนะครับพ่อแม่พี่น้อง คนคนนี้เกิดมาเพื่อ กอบโกย ก่อเกิดมาเพื่อเอาแต่ผลประโยชน์ให้กับ พวกพ้องตัวเองให้กับครอบครัวตัวเองพวกพ้องสงสัยมันก็จะไม่ได้ยัดหาเหมือนกันนั่นแหละ ใช่ไหมครับ คนไหนไม่มีผลประโยชน์กับมันมันก็ถีบทิ้งใช่ไหมครับ ขนาดคนที่ร่วมหัวจมท้ายยอมเสี่ยงตายผ่านลูกปืนมาสุดท้าย มันก็ถีบทิ้ง ใช่ไหมครับพ่อแม่พี่น้อง เออแล้วฟังผมไว้ให้ดีนะครับ ที่บอกว่าต้นไม้พิษ ใช่ไหมครับเออมันด่าเขาว่าเป็นต้นไม้พิษต้นไม้พิษนั่นแหละเอาเนี่ยเขาไปวางยาพิษให้มึงกินตั้งแต่วันแรกที่มึงมาจากประเทศจากต่างประเทศแล้วทักษิณเนี่ย ก่อนวันที่สิบแปดเตรียมตัว เข้าโรงพยาบาลผ่าตัดใหญ่เอาพิษนั้นออกได้แล้ว แต่ จะบอกให้ว่าคุณโชคร้ายแล้ว เพราะคุณเสพยาพิษมาตั้งแต่วันแรกที่คุณลงจากสนามบิน จนถึงทุกวันนี้มันเข้าไปในกระแสเลือดแล้วทักษิณเตรียมตัวตาย เอ้า ใช่ไหมเล่าก็มันบอกว่ามันจะไม่ร่วมมือกับต้นไม้พิษใช่ไหม ไม่ด้วยว่าวิธีใดก็ตามใช่ไหมที่ลูกเข้ามาตอแหลใช่ไหม แล้วสุดท้ายมันก็ต้องเอาต้นไม้พิษเข้าไปอยู่กับมันใช่ไหม เออก็เขาวางยาพิษตั้งแต่วันแรกที่ร่วมขบวนการกับพวกมึงแล้วเว้ยเฮ้ย แต่เขาไม่อยากจะพูด ใช่ไหม เออและอาจารย์วิษณุนี่เข้าไปแก้ต่าง นะครับในเรื่องการแก้ตัวของ เศรษฐาทวีสินใช่ไหมครับ ก็มันก็แสดงบอกอยู่แล้วไง ว่าคนในพรรคเพื่อไทยมันไม่มีน้ำยาอะไรเลย ก็เลยต้องมาใส่ต้นไม้พิษใช่ไหมครับ เออนั่นก็เตรียมตัวนะครับสิบแปดนี้ <laughs> สิบแปดนี้เราจะตีกลองร้องเป่าหรือว่าวันที่สิบเจ็ดเราจะมาคั่วพริกคั่วเกลือกันดี ฮะ จัดวันไหนดีครับ วันที่สิบเจ็ดดีไหม เพราะว่าสิบแปดนี่มันเป็นวันที่ เราต้องฉลองชัยชนะกันแล้วนะ สิบเจ็ดนี้เราจะทำพิธีกันครับพ่อแม่พี่น้อง เราจะทำพิธีอวยพรให้กับพวกที่โกงบ้านโกงเมืองโกงแผ่นดินและจาบจ้วงสถาบันครับพ่อแม่พี่น้องครับ ขู่มาหลายรอบแล้ว แต่สิบเจ็ดนี้เราจะต้องเอาจริงกันสักทีแล้วครับพ่อแม่พี่น้อง ผมมีกระทะตะหลิวเตาเรียบร้อยแล้ว สูตรนี้เป็นสูตรที่แรง นะครับ ซึ่งไม่มีใครอยากเจอ และก็ ไม่มีใคร อยากโดนแบบนี้ แต่มันไม่มีอะไรที่จะช่วยเราได้แล้ว เพราะผมสังเกตเอากระทะขึ้นมาทีไรเรื่องเกิดทุกที <laughs> ใช่ไหมครับพ่อแม่พี่น้อง แค่เคาะกระทะเรื่องเกิดทุกรอบ เพราะฉะนั้นสิบเจ็ดนี้เผาจริงไม่มีเผาหลอกครับพ่อแม่พี่น้อง ให้มันรู้ไปว่าไอ้พวกที่กบฏต่อคำสาบานปฏิญาณตนมึงจะครองประเทศได้เว้ยเฮ้ย ประเทศไทยเป็นประเทศที่มีพระสยามเทวาธิราชมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยคุ้มครองปกป้องบ้านเมืองอยู่เยอะแยะมากมายนะครับพระแก้วมรกตอันศักดิ์สิทธิ์ศาลหลักเมืองเสด็จพ่อนะครับและยังมีพระสยามเทวาธิราชและสถาบันหลักของเราชาติศาสนาและสถาบันพระมหากษัตริย์คอยปกป้องคุ้มภัย เพราะฉะนั้นคนเลวๆชั่วๆมันก็ต้องรับผลกรรมในเร็ววันนี้ครับพ่อแม่พี่น้องครับ ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับที่ เจ้าหน้าที่นะครับคอยช่วยเหลือคนที่กระทำความผิดไว้ นะครับ เดี๋ยวนี้เป็นไงครับพ่อแม่พี่น้อง ฮะ คนที่กระทำความผิดนะครับกบฏต่อคำสาบานตนมันก็จะค่อยๆผุดขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆมีปีไหนที่มันเยอะเท่าปีนี้ไหมครับพ่อแม่พี่น้อง ไม่มี แต่ปีนี้ทำไมมันเป็นปีที่เจ้าหน้าที่นั้น โดนดำเนินคดีกระทำความผิดต่อบ้านต่อเมืองเยอะแยะมากมายมหาศาลเลยใช่ไหมครับพ่อแม่พี่น้อง ก็มันถึงเวลาแล้ว มันถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องล้างไอ้สิ่งร้ายๆไอ้สิ่งเลวๆพวกนี้ออกไปให้หมดจากผืนแผ่นดินไทย วันที่สิบเจ็ดนี้นะครับผมจะมาที่นี่ ผมก็ไม่รู้เลยตรงกับวันที่เท่าไหร่วันวันอะไรเนี่ย เฮ้ยนี่มันจะถึงแล้วนี่ <laughs> เออ วันจันทร์ต้องมาอีกวันใช่ไหม แต่เพื่อประเทศผมจะมาครับพ่อแม่พี่น้อง มีคิวหรือเปล่าก็ไม่รู้ <laughs> ถ้าไม่มีคิวขึ้นเดี๋ยวเราก็ทำอยู่ข้างล่างนี่แหละ ได้ไหมเล่า เรามาช่วยกันทำไหมเล่า กระทะมีตะหลิวมีเอาให้ดังๆไปเลยใครที่จะอวยพรให้ใครเขียนชื่อใส่กระทะไปเลยดีไหมพ่อแม่พี่น้อง ขิงข่าตะไคร้ใบมะกรูดหอมกระเทียมใส่เข้าไป เผาพริกเผาเกลือไม่สาบแช่งเราอวยพรให้คนเร็วๆคนที่จาบจ้วงสถาบันจงไปนรกเร็วๆ กระทรวงยุติธรรมที่เคารพรักครับ เข้ามาเรื่องนี้หน่อย เพราะวันที่สิบแปดมันเหลืออีกไม่เท่าไหร่แล้ว พรุ่งนี้สิบหกมะรืนนี้สิบเจ็ดโอ้โหมันไวจริงๆเลยตอนนี้มันก็คงนอน เฮ้ยกูจะทำยังไงดีวะเฮ้ย กูหายใจไม่ค่อยออกเลยเฮ้ย เพราะติ่งความชั่วมันขยาย <laughs> ปรึกษาหมออยู่ครับตอนนี้นะครับกระทรวงยุติธรรมที่เคารพรัก นะแล้วก็อัยการสูงสุดครับผมนะครับในประวัติศาสตร์ผมก็ยังไม่เคยได้ยินเหมือนกันในฐานะที่ผมก็เคยเป็นนักโทษมานะฮะก็หลายครั้งแล้วนะครับคนที่มีประวัติในการหลบหนีพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักครับ มันจะประกันตัวต่อไม่ได้ ใช่ไหมครับ ง่ายๆเลยครับเกณฑ์จำเลยหลบหนีเพราะว่ามันเคยหนีมาแล้วตั้งสิบเจ็ดปีครับ นะครับและยิ่งการพักโทษนี่ถ้าเกิดมีคดีที่ยังไม่สิ้นสุดมันก็ทำพักโทษไม่ได้แต่ที่มันทำมาได้ผมก็ยังงงอยู่เหมือนกัน นะครับก็เขาคิดว่าเขาเป็นหนึ่งในประเทศไทยไงอะไรเขาก็ทำได้นะครับเงินเขาคิดว่าเขามีเยอะแยะมากมายเขาจะซื้ออะไรก็ได้ แต่ฟังไว้ให้ดีครับทักษิณชินวัตร ความถูกต้องความยุติธรรมและกรรมที่คุณทำไว้มันซื้อไม่ได้ ทำกรรมอะไรไว้คุณก็ต้องรับกรรมนั้นไปใช่ไหม เงินคุณมีมากมายมหาศาลคุณซื้อได้แค่คนบางคน นะครับและไอ้คนที่มารับเงินจากคุณมันก็เลวกว่าคุณอีก ใช่ไหมครับพ่อแม่พี่น้อง เจ้าหน้าที่มีหน้าที่อะไรครับ ทำตามคำสาบานปฏิญาณตนใช่ไหม นะครับเพราะนั้นเจ้าหน้าที่ที่ไปรับจากมันเนี่ย นะครับไปรับผลประโยชน์และทำทุกสิ่งทุกอย่างที่ช่วยเหลือเขาเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นไอ้คนพวกนี้เลวยิ่งกว่าครับพ่อแม่พี่น้อง บ้านเมืองของเราวอดวายนะครับกระทรวงยุติธรรมของเราตกต่ำทุกอย่างเรา drop ลงก็เพราะว่าเรามีเจ้าหน้าที่ในบ้านในเมืองไม่ปฏิบัติตามคำสาบานปฏิญาณตนครับพ่อแม่พี่น้อง ต่อไปเราจะเดินขบวนไปตามหน่วยงานราชการต่างๆนะครับเราจะไปยืนที่หน้าศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะเราตะโกนว่า เจ้าหน้าที่มีหน้าที่ทำตามคำสาบานปฏิญาณตน เจ้าหน้าที่มีหน้าที่ทำตามคำสาบานปฏิญาณตนเจ้าหน้าที่มีหน้าที่ทำตามคำสาบานปฏิญาณตนดีไหมครับพ่อแม่พี่น้อง และก็อยากให้เขาแก้กฎหมายเนี่ยข้อนี้ข้อเดียว นะครับเพิ่มอีกข้อก็ได้ <laughs> แหมเอาได้ได้คืบจะเอาศอก ให้เจ้าหน้าที่ในบ้านในเมืองหน่วยงานราชการต่างๆนะครับยืนเคารพธงชาติและกล่าวคำสาบานปฏิญาณตนก่อนเข้าทำงานทุกวันทำได้ไหมครับ ผมเชื่อว่าถ้าทำได้ประเทศไทยเนี่ยโอ้โหจะเจริญงอกงามเลยครับพ่อแม่พี่น้อง ผมว่ามันจะต้องซาบซึ้งในคำสาบานปฏิญาณตนหน้าเสาธงหน้าหอพักก่อนที่มันจะเข้าทำงานบ้างละ ไม่มากก็น้อยใช่ไหม เพราะฉะนั้น นะครับ เราจะต้องมีกิจกรรมกันบ้างละเวลาเราไปไหนมาไหนก่อนที่เราจะกลับเราก็ยืนตะโกนว่าเจ้าหน้าที่มีหน้าที่ทำตาม คำสาบานปฏิญาณตนถูกต้องไหมครับ <laughs> เอาเลยเว้ย แล้วสรุปแล้ววันจันทร์นี้เราจะต้องพบกันไหมครับ พบกันนะโอเคผมให้สัญญาครับผมวันที่สิบเจ็ดนี้เราจะต้องทำพิธีกันสักครั้งหนึ่ง นะครับเพราะว่าเหล่ามารร้าย มันกำลังจะถูก ความพินาศย่อยยับทับถมแล้วในวันที่สิบแปดนี้ครับพ่อแม่พี่น้องครับ ก็กราบวิงวอนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายพระสยามเทวาธิราชพระแก้วมรกตนะครับศาลหลักเมืองนะครับพ่อพญาครุฑนะครับและทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้ที่ปกป้องบ้านเมืองนะครับจงช่วยกันขจัดปัดเป่านะครับให้เหล่ามารร้าย ให้ใครที่คิดไม่ดีต่อชาติศาสนาและสถาบันพระมหากษัตริย์นะครับจงให้พวกเขาเหล่านั้นไปอยู่ในภพภูมิที่ดีของเขานะครับจงไปเจริญงอกงามอยู่ในทวีปของเขาที่เขาต้องการจะไป ในเร็ววันนี้จงไปเกิดใหม่ได้แล้วครับพ่อแม่พี่น้อง เขาคงเข้าใจนะว่าให้ไปเกิดใหม่นะนะครับวันที่สิบเจ็ดนี้พบกันครับพ่อแม่พี่น้องครับก็ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายคุ้มครองพ่อแม่พี่น้องนะครับให้มีความสุขนะครับเราก็จะสู้กันต่อไปโชคดีมีความสุขครับพ่อแม่พี่น้องครับ
ครับขอบคุณนะครับป๋าลบจากชลบุรีครับ บอกว่าจะมีการเผาพริกเผาเกลือด้วยอ่ะ
ค่ะ
เอ๊ะพริกนี่ถ้าเผาแล้วเอาไปทำอะไรได้ไหม ทำพริกป่นได้ไหม
ฮะ
เออแล้วมาทำกับข้าวอีกรอบหนึ่ง อร่อยเลยนะครับอย่าไปทิ้งนะครับอย่าไปทิ้ง น้องเนตรเจริญธรรมครับ
ค่ะค่ะค่ะพี่ใหม่สวัสดีค่ะค่ะนะคะค่ะก็ดูเด็ดเผ็ดมันนะคะยังมีนักปราศัยนะคะอีกหลายท่านนะคะค่ะ